เอามา เดี๋ยววันนี้มาลองสร้างบ้านนะอ๋อเดี๋ยว เอาอิฐรองข้างล่างดีกว่า 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 6 1 แล้วก็ข้างล่าง เอ้ย ข้างหลังเนี่ย เอาไม่ต้องใหญ่มาก ส่วน กำแพง เอาเป็น คอนกรีตสีขาว มีทางเข้าสอง ทาง แล้วก็บันได ไม่ต้องมีระเบียงก็ได้ เอ้ย ไม่ต้องมีหน้าต่าง เดี๋ยววางโครงให้เสร็จก่อน โอ้โห ฝนก็ตกอีก โถย ถ้าเป็นบันไดอ่ะ จะสวยไปอีกแบบนึงไหมอ่ะ แต่ก็ได้แหละแบบนี้ เดี๋ยว เคลียร์ก่อนนะ ได้ แล้วก็ พื้นไม้เบอร์อยู่แล้วแหละ ต้องเอาเป็นพื้นไม้เบอร์ เดี๋ยววางพื้นสักแป๊บนะ ส่วน หลังคาเนี่ย เอาเป็นยังไงดีวะ หลังคา ตรงกลาง เอาเป็นบันไดดีไหม ตรงกลางเอาเป็นบันไดให้หมด จะได้ไม่ต้องไอ้นั้นเกิน เดี๋ยวเปลี่ยนบันไดก่อนนะ ข้างในนั้นก็จะใช้ได้ โอ้ย วางผิดสารพัดมิด โอเค แล้วก็ข้างบนเนี่ย จะเอาเป็นหลัง สีส้มเหรอ ได้นะ หลังคานี้ดีกว่า วางชั้นเดียวพอแหละ จะได้ตัดกัน สองชั้นพอ หลังคา แล้วก็ที่เหลือปิดไปเลย สีม่วงนี่ก็สวยนะ อ๋อ ที่มันอยู่ใน The End หรือเปล่า อ๋อ ที่สร้างอันนั้น เออ จำได้ละ มา เดี๋ยววางหลังคาก่อน เดี๋ยวปักไฟสักหน่อย ก็ไม่ได้ตกแต่งอีกนะ อ๋อ วางหมดแล้ว จะมาตรวจไง แล้วก็ประตูไม้โอ๊กดำ ปักไฟหน่อย โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ เออ สวยดีอ่ะ ตรงกลาง ได้ อ่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะ อ่ะ EP ที่ 38 อ่ะ นั่นแหละ น่าจะ 38 ไปแล้วนะ บ๊ายบาย